อันนี้กำลังนับเงินจ่ายค่าสันไทยนะครับ เอฟ ซี โอ้พี่ต้นปลิ้วปลิ้ว อ่ะสามหมื่นแล้ว
สี่
สาม
นี่นะ
โอ้อันนี้ด้วยป่ะอ๋ออ๋อ
พัน
สี่ห้าหก
ประมาณหกพัน
เอาอันนี้ก็หกเจ็ดแปดเลย
หกพัน สี่หมื่นหกพัน
เจ็ดร้อยสิบแปดบาท
เจ็ดร้อยสิบแปดเนาะ
อ๋อเจ็ดร้อยสิบแปดบาทเออ
เลขสวยไหมยาย
เออ
นี่ก็ไปเล็กอันอะไรเลยไงเพื่อน
เอ้ยอันแล้วโอ้ยเนาะ
เอ้ย
ลงมาจุดบุญหนึ่งแปดหนึ่ง
นะ พี่สุทนนะครับขอบคุณ เอฟ ซี เด้อนะครับทุกคนทุกท่านนะที่บริจาคช่วยทางหลวงพี่ทางยายทางพี่สุทนจะดูทางช่องก็ดีนะครับก็
เออขอบคุณเด้อก็ความร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญให้มีความสุขความเจริญให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเด้อ
ขอบคุณยายเด้อ ที่ถวายหลังคา
คนเจ้าบันถวายจุยอา
ทำก็
เธอกระตวมกรวบละเอาไอ้ก็ความร่มเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญกุดเบียดบันเบียดกุดง่ายบันเบียดได้เกียรติปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครความเจ็บใหญ่ได้ความใครใหญ่ไม่ขอให้เงินทองไหลมาเทมากินไม่ไหวใช้ไม่หมดอดไม่มีหอยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีกันทุกคนเด้อที่ใช่ช่วยร่วมบุญ
เนี่ยใต้บางเลยนะก็ใต้ไป
สาธุสาธ
สาธุสูหุลวงปู่ให้เลยยายมางวดก่อนนะเข้าฝันเลยจ้ะ
สาธุ ให้เข้าฝันว่าหลวงปู่ให้ตาไปเอาเงินกับต้นยูคา กกยูคาเงินห้าร้อยสามใบ เงินเก่าเก่าห้าร้อยสามใบให้ ให้ตาไปเอาให้ยาย
พี่สุทน อืม แต่พี่
หลวงปู่นี่นี่ทางนี้เลย
โอ
อืม้
แล้วบอกพี่สุทนก็ไม่ได้ซื้อแค่ซื้อเขา
อ่ะบอก อืมเขาซื้อห้าบาท
ซื้อห้าบาทแค่นั้นเอง
คนที่มาอยู่ทำกุฏิด้วยเขาก็ซื้อสิบบาทบอกเขาว่า ซื้อเอาเด้อห้าศูนย์ศูนย์ห้า เอาตัวเดียวเลยไม่ต้องเอาเยอะเอาตัวเดียวเลย แล้วเขาว่าจะซื้อร้อยคืนร้อยแหละถึงเวลาไปซื้อแล้วเอาสิบบาท
พี่โอ้เสียดายเนาะ
อืม เฮ้ยได้แล้ว
วันนี้ยังไม่ฝันบ่
อืมงวดนี้ยังไม่ฝัน
ปู่บอกให้แล้วให้ไปเอาต้นเงินที่อยู่คาเนาะ
อ๋ออยู่ค่ะเงินห้าร้อยด้วย
สาธุสาธุนะครับมาแล้วนะครับรถสันไทย รถสันไทยที่จะมา มุงหลังคากระท่อมสูงหลวงปู่สวงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับรถสันไทยมาแล้วนะครับมาถูกจังหวะพอดีนะครับเนี่ย แอดมาว่าจะมาดูมุงหลังคาหรือยังมาก็มาเจอรถ สันไทยนะครับเตรียมมาแล้วนะครับที่จะ มุงหลังคากระท่อมหลวงปู่สวง เห็นว่ายอดเท่าไหร่เนาะสี่หมื่นกว่าบาทนะครับแต่ว่า อ่า เอฟ ซี ท่านใดจะช่วยเพิ่มก็ได้ยังเหลือค่าช่างค่าอะไรอีกนะครับก็คิดว่ายังไงก็ได้มุงหลังคาแน่นอนเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยรถสันไทย ไปดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เอฟ ซี นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็ เห็น ก่อบล็อกด้านข้างนะครับก่อบล็อกด้านข้างนะครับเดี๋ยวนี้เอสก็เอา น้ำ นะครับเครื่องดื่มมาถวายหลวงปู่เช่นเคยเดี๋ยวจะเปิด เลขให้ เอฟ ซี ได้ชมก่อนอื่นก็มาดูรถสันไทยมาก่อนครับนี่ สันไทยมาแล้วนะครับดูทะเบียนรถสันไทยหลวงปู่ โอ้โหไม่รู้กี่แผ่น <laughs> โอ้ยทะเบียนรถงามแท้โอ้สามแปด สองสามนะครับสามแปดสองสามทะเบียนรถสันไทยสามแปดสองสามนะครับ จากคู่ขันบ่เนี่ย สันไทยจากไสครับเนี่ย ไหน กันทะลักโอ้มาไกลกี่แผ่นหลวงพี่ ทั้งหมดจากแผ่น ขอบินหน่อยดูเลขหน่อยสิ เอออยากดูเลขหน่อย เนี่ยสวนสันไทยรถสันไทย เป็นสลากครอบกระท่อมหลวงปู่ กี่แผ่นครับพี่ จักแผ่นอ๋อให้ดูเลย <laughs> เอฟ ซี นะครับบินนะครับบินสันไทยนะครับแออยากดูยอดตัวเลขนะครับมาถึงพอดี ยอดตัวเลขน่าจะตามนี้ละมั้งครับเลขเนี่ยเลขสวยด้วย นะครับเลขสวยนะพี่ต้น สี่หกเจ็ดหนึ่งแปดนะครับสี่หกเจ็ดหนึ่งแปด
อ่า
นะ ราคานะสี่หกเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ
สี่หมื่น
สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยหนึ่งสิบแปดบาท
แปดสิบแปด
เอ๊ะจะมีสิบแปดมาได้ไงเนาะ น่าจะตีให้เป็น
ว่าสิบแปดสิบแปดแปดหนึ่งเลขมันอันอะไรเลย
เลขอันเลยบ่
จุดทูบได้จุดทูบได้หนึ่งแปดหนึ่ง
พี่ต้นวิจุดทูตอันหนึ่งเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งมั้ง
อ่า ซื้อลอตเตอรี่ว่าหมดแล้วเขาเลขนี้เขาอัน
ลอตเตอรี่ก็หมดอีกอืม โอ้เนาะ
ต้องของใบเส้น
เดี๋ยวพี่ต้นเอาพี่ต้นเรียกกินข้าวเลยยังพี่ต้นเดี๋ยวขอยังตามสบายเลยพี่ต้น มาถึงหลวงปู่แล้วไม่หิว ช่างกินข้าวกันเลยเด้อ นะครับนี่เนอะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเลขที่ มาตามก็พอดีเลยนะมาไปไม่ได้นั่นหมายกันจริงๆนะครับเนี่ย แปดหนึ่งนะครับยอด สันไทยก็คือสี่หกนะครับอย่าลืมสี่หกนะครับแต่ถ้าเลขอันก็ลองดูสี่หกเด้อนะครับสี่หก นะครับสี่หกแล้วก็เจ็ด หนึ่งแปด สี่หกกับเจ็ดหนึ่งแปดนะครับสี่หกกับเจ็ดหนึ่งแปดนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่สันไทยมาจากกันทรลักษ์ หกสิบหกแผ่นเด้อ เอฟ ซี นะครับเนาะหกรวมหมดหกสิบหกแผ่นนะครับรวมทั้งหมดหกสิบหกแผ่นหกหกนะครับอ่ะ หกสิบหกแผ่นนะครับอ๋อสาธุสาธุ ทะเบียนรถนะครับอ่ะทะเบียนรถ เก้าแปดสองสามเก้าแปดสองสามนะครับ ครับ เอฟ ซี เด้อนะครับเนาะตามนี้นะครับตัวเลขนะครับเราก็ได้แล้วนะครับตัวเลข สี่หกนะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่งแปด สี่หกเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ สี่หมื่น หกพัน นะครับแปดร้อยสิบแปดบาทนะครับ เอฟ ซี นะครับเนาะเป็น เป็นอะไรที่เลขสวยจริงๆนะครับ เลขสวยจริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามา ไหว้ หลวงปู่ก่อนนะครับอ่ะสันไทยมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวก็ได้มุงหลังคาอะไรครับสันไทยมาครบ พอดีเลยอ่ะ เจ๊จันเพญมาพอดีเลย โอ้สาธุสาธุ เจจันเพนนะครับผู้มีเซนส์นะครับก็มาพอดีเลย ครับ ครับสาธุสาธุเด้อ เอฟ ซี นะครับ ทุกคนทุกท่านเด้อนะครับนะตัวเลขเนี่ย หลวงปู่นะครับกระท่อมครอบกระท่อมหลวงปู่เป็นไม้ที่ผุพังนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เมตตามีความกรุณาเมตตานะครับให้กำลังใจนะครับแล้วใครเห็นคลิปที่แอด ได้ถ่ายทอดสดไม่ว่าจะทำเป็นคลิปถ่ายทอดสดไปก็มีคนหลั่งไหลช่วยมานะครับเอาทั้งญาติของ อ่า บริวารของหลวงพี่นะครับหลายๆที่นะครับก็เห็นก็ ช่วยบริจาคกันมาเต็มเลยหลวงพี่ จ้ะสาธุสาธุ นี่ครับหลวงปู่สาธุสาธุ นี่ตรงนี้บ่
เนี่ยค่ะ แต่ว่ามันออกไปแล้วพี่จะถ่ายทำไม
เขาเผื่อออกมาใหม่อีกก็ได้เนาะพอ
เนี่ยค่ะแอลเห็นน่ะ
เห็นเลขอะไรตอนนั้น
เห็นสองเจ็ดห้าแล้วมันออกอะไรก็ไม่รู้แต่ออกภายในสามตัวนี้แหละ
แต่ว่าเตเตเข้าเต็มเต็มเลย
ได้ห้าสิบบาท
สามตัวตรงเลย
<laughs> สามตัวตรง
เอ้ยเนาะคนจะได้เนี่ย
ดวงเนาะ
วันนั้นเพิ่งมา ถวายให้ปัจจัยคุณยายแป๊บเดียวโทรมาโวถูกเลข
ใช่หลังหลังหลังทำบุญแหละ
ทำบุญ
ก็เหมือนหลวงปู่สอนไงที่แกมาเขียนยันให้ออยเตียนสลูนอ่ะ
อ๋อโอ้ยเตียนสรูเนาะ อืมวันนี้มาถวายสังฆทานได้กี่วัดแล้วเนี่ย
วันไหนก็ไม่ได้
สาธุสาธุสาธุ
สาธุให้มีความสุขความเจริญ
ทำไปเรื่อยๆ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
ความสุขความเจริญคิดเบียดบันเบียดคิดง่ายบันเบียดเจ็ดปรารถนาเด้อเอาเด้อ
สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุเอ็มพิเซนนะ แสดงว่าจะเข้าที่เล่นเลขนะ
ใช่ไหมนี่
โอ้ สามสาม ใช่เหรอตองสามเลยบอก
ใช่ไหม
ได้เป็นไล่มาตองสามอ่ะ จะมาบ่นี่ตองสามอันนี้ เอฟ ซี ตองสามสามไม่ใช่หรอกสามแปด
แปดสามอ้าวเจอคิดตรงกันกันเลย
กำลังจะคิดดู
ก็ว่า
แปดสามแปดเนี่ย
ใช่ค่ะ
แปดดูลองทะเบียนทะเบียนรถทะเบียนรถคน
เออ
ทะเบียนรถอันนั้นมาใช่ไหมแปด
ใช่
นั่นแหละ โอ้โหปู เปิดนมไม่ทันไปเลยครับ เจาะเลยจ้ะ ครับนี่สาธุสาธุเด้อแปดสามสามแปดนะครับ เจมีเซนนำมาเปิดคอหลวงปู่
ต้องรอสักครู่นะเดี๋ยวเอาเหรียญมาให้